สวัสดีครับ ผมยิ่งเยนโล่นะครับ นี่ก็คือ vlog แรกของผม คอนเทนต์นี้ก็จะพาทุกคนไปทำเพลงกับผมนะครับ ผมจะไปนอกสถานที่เพื่อหา inspiration ใหม่ๆ โดยที่แต่ก่อนผมแม่งจะทำเพลงแม่งต้องอยู่ในสตูดิโออ่ะ ผมเป็นโต๊ะ พี ซี อ่ะ ต้องขึ้นขึ้นบนบนสตูดิโอเท่านั้น แล้วแบบมันคิดงานไม่ออกแล้ว มันนั่งแล้วมันเปื่อย มันแบบมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วผมก็เพิ่งได้เจ้าเอ่อ MacBook เอ็ม วัน Pro มานะครับ มันเปลี่ยนโลกเลยอ่ะ ผมจะทำงานที่ไหนก็ได้อะฝากถึงคุณสตีฟ จ็อบส์ว่าสุดยอดมากครับ สิ่งที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็คือเจ้า MacBook นะครับ หูฟัง หูฟังมอนิเตอร์นะ แผนงานที่ผมเขียนไว้เมื่อคืน ไม่เอาครับ อันนี้ไม่เอา ไม่เอา แล้วก็กระเป๋านะครับ ส่วนตัวนี้รอก่อน ก่อนที่จะไปเป็นโปรดิวเซอร์แบบเท่ๆก็ต้องตากผ้าก่อน ตากผ้าเสร็จแล้ว วันนี้เราจะไปด้วยยานพาหนะก็คือจักรยานนะครับ ของแม่แบบ feel นอก การจักรยานมันทำแบบ ผมว่าบางทีมัน create มันได้เข้ากับธรรมชาติดีอะไปกัน ตอนนี้แดดค่อนข้างที่จะร้อนอยู่นะ แต่เราปั่นช้าๆมันก็เหงื่อไม่ออกอะปั่นแบบพอประมาณอะไม่ต้องไปปั๊มมันอะผมลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมอยู่ที่มขนะครับ มมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเอง
Hello.
แล้วเราก็ถึง checkpoint ที่ผมวางแผนตอนกลางคืน การทำงานของผมตั้งแต่แรกที่ผมชอบทำงานก็คือผมจะเขียนรูปโครงสร้างคอร์ดก่อน ผมเป็นมือกีตาร์นะ ผมต้องรู้คอร์ดก่อน แล้วตรงนี้มันมีเรื่องราวอะผมได้เจอพี่ได้เจอน้องได้เจอความรักในตำนานทุกๆอย่าง มันมีความทรงจำที่เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าผมมาอยู่จุดนี้เพื่อที่จะสื่อสาร มันเป็นมวล มันมันมีมวลอะ มันมีมวลแล้วแบบ อุ้มรับผมไว้อะก็ผมได้ที่แล้วแหละ การทำเพลงของผมก็จะใช้โปรแกรม Logic Pro นะครับ ขั้นตอนแรกในการทำงานผมก็จะหาคีย์บอร์ด ซึ่งเป็น main หลักของเพลงนะครับ ตอนนี้เราได้ main หลักของกีตาร์คอร์ดแล้วนะครับ กีตาร์ main ก็คือที่ผมเขียนเมื่อกี้ เอาล่ะผมว่าจะเขียน synth คอร์ดตรงนี้เพิ่มนะครับ ที่ผมนั่งเขียนมาเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็น synth เลือกที่เอามาใช้ก็คือผมเรามี main หลักของคอร์ดก็คือตรงกลางนะครับ ซึ่งมันก็จะกระจุกแค่ตรงกลางแต่ว่าผมเอารูปคอร์ดของ main มาขยายให้มันเป็น synth ก็คือ main หลักอยู่ตรงนี้แล้วเราเอา synth ให้มันอ้อม main หลักอีกที เพื่อที่จะส่งพลังลองไปฟังดูครับ โอเคครับ ผมว่าผมได้จุด checkpoint อีกที่ก็คือ ผมจะมาเขียน MIDI กลองแล้วก็เบสตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ตรงนี้มีเรื่องราวประวัติแอบมา smoke weed นะครับ ตรงนี้ก็เคยอยากไปดูไหม ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ดูดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะพามาอยู่ในห้องน้ำในตำนานเชี่ยประตูเปิดจะมีคนอยู่ในนั้นไหม สวัสดีครับ อุ้ยไฟไม่เปิดนะครับ ประตูพังนะครับ นี่นะครับ ไม่กล้าเข้าไปนะครับเพราะยืนตรงนี้ยังหลอนเลยอะโรงเรียนทุกที่แม่งก็มีแบบพลังจิตหมดอะแล้วผมก็จะนั่งเขียนกลองกับเบสตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันมันมันเย็นอยู่นะ แล้วก็คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยบานใจนวดเพื่อสุขภาพนะครับ อยู่ขอนแก่นนะครับ ใครปวดเมื่อยอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับบานบานใจบานบานใจบานใจนวดเพื่อสุขภาพนะ ตอนนี้ผมก็คิดว่าผมเขียนกลองกับเบสเสร็จแล้ว มันไม่ยาก ผมมี sample ที่แบบผมใช้ประจำอยู่แล้ว ก็เลยแบบมันไม่ต้องเลือกมากอะ่ะ มันเลยเร็วแล้วแบบเขียน MIDI คร่าวๆไว้แล้วก็ก็เลยเสร็จง่าย ต้องต้องไปแก้อีกทีอ่ะ เดี๋ยวลองฟังดูครับ โอเคครับ ต่อไปผมก็คิดว่าผมจะไป มันเหลือแค่ part melody ตอนนี้ผมก็จะย้ายตัวเองไปที่ร้านกาแฟนะ เพื่อที่จะมีเวลา มีแอร์ มีบรรยากาศที่แบบมันร้อนอะเอาง่ายๆมันร้อนแล้วมันแบบทำงานพวกนี้แม่งต้องใช้เวลา เออ ต้องไปอยู่ที่นั่นแล้วอะต้องขอขอบคุณสวรรค์นะครับ ที่โชคดีเลยอะที่อยู่ใกล้มอขอต้นไม้รู้สึกว่าต้นไม้เขาจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศแบบ เหมือนไปเหมือนมาเที่ยวตลอดเวลาเท่ไหม นี่นะครับ ร้านกาแฟ ที่ผมประจำการอยู่ เมกาโน่เย็นไม่หวาน รู้สึกโคตรเย็นหลังจากตกนรกมานาน โอเคครับ หลังจากผมได้ mix ไปนะครับ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็ดูว่าอะไรที่จะมาเป็นคู่กับเมโลดี้เพลงนี้ได้เจอแล้วนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมชอบก็คือการ chop vocal ซึ่งเทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ และนี่คือ sample ที่ผมเลือกใช้มาจากสไปนะครับ มัน match กับ เพลงน่าดูเลยนี่นะครับ แล้วผมได้ทำการหั่นเสียงร้องที่ผมคิดว่ามันใช้ได้นะครับ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เข้าโปรแกรม Sample แล้วสามารถกดคอร์ดที่ไหลออกมาได้นะครับ อย่างนี้ ผมสามารถที่จะกดโน้ตในคีย์บอร์ดได้นะครับ เอาแหละก็เสร็จไปแล้วแหละกับ vlog วันนี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่เพลงจริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นแค่เสียงดนตรีที่เอามาใส่กันเฉยๆมันไม่มีโครงสร้างไม่มีอะไรเลย มันมันเราไม่มีเวลาพอที่จะทำให้มันเสร็จนะครับ แล้วก็มันเหนื่อยด้วยมันขับจักรยานอ่ะทำไมไม่นั่งอยู่กับที่เฉยๆอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมยิ่งเยลโล่วันนี้รายการ Sound Lab ขอตัวไปก่อนนะครับ เหนื่อยจริง ๆ มันกูนั่งอยู่กับที่ดีกว่า แล้วก็ถึงบ้านแล้วนะครับ หิวก่อนจะไปตัดต่อวิดีโอนะครับเชี่ยแม่งเหนื่อยว่ะ จะปั่นจักรยานหรือจะทำเพลงก็เอาสักอย่างดีกว่า